สวัสดีครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนในวิชาพละศึกษานะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ เรื่อง การออกกำลังกายและการเล่นเกม กิจกรรมนันทนาการนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือการออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยการทำท่าทางต่างๆ เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรง ผู้ที่ออกกำลังกายด้วยท่าทางที่ถูกต้องและเหมาะสมกับตนเองอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้มีสุขภาพและ สุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ ดูนะครับ หลักการออกกำลังกาย การออกกำลังกายจะต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องดังนี้ก็คือเลือก ออกกำลังกายที่เหมาะสมกับรูปร่างและวัยของตนเองนะครับ เลือกท่าทางให้เหมาะสม กับกิจกรรมที่ปฏิบัติ นะครับใช้เวลาในการออกกำลังกายที่เหมาะสม ไม่หักโหมเกินไป นะครับก็คือ อย่างน้อยนะครับวันละ 30 นาที นะครับอบอุ่นร่างกายก่อนออกกำลังกายทุกครั้งเพื่อลดการบาดเจ็บนะครับ เลือกออกกำลังกาย ในสถานที่ที่เหมาะสมอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อให้เราได้รับก๊าซออกซิเจนเพื่อไปเผาผลาญพลังงานในร่างกาย นะครับให้เพียงพอนะครับ นี่คือหลักการออกกำลังกายนะครับสำหรับต่อไป นะครับก็คือ รูปแบบของการออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกาย มาจากพื้นฐานการเคลื่อนไหวและการปรับเปลี่ยนท่าทางของร่างกายได้แก่การเหยียดขากางขา การพับการงอการหมุนการเหวี่ยงและการแกว่งของอวัยวะต่างๆทำให้เกิดท่าทางต่างๆที่เหมาะสมในการปฏิบัติกิจกรรมตามที่ต้องการ นะครับการออกกำลังกาย มีรูปแบบใหญ่ๆ3รูปแบบก็คือนะครับรูปแบบที่1การออกกำลังกายแบบอยู่กับที่ก็คือ นะครับการออกกำลังกายที่ ทำให้ร่างกายตัวเองอยู่กับที่ไม่มีการเคลื่อนย้ายไปจุดอื่น นะครับการบิดการยืดการเหยียดการยกนะครับประมาณแค่นี้นะครับอยู่กับที่นะครับในรูปแบบต่อไปคือการออกกำลังกายแบบเคลื่อนที่นะครับได้แก่การวิ่งการเดิน นะครับการเดิน นะครับคือการเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับรูปแบบที่3ก็คือรูปแบบการออกกำลังกายแบบผสมผสาน นะครับเป็นการออกกำลังกายที่บางครั้งต้องเคลื่อนไหวบ้างอยู่กับที่บ้างบางครั้งเคลื่อนที่หรือบางครั้งต้องใช้อุปกรณ์มาประกอบด้วย นะครับอย่างเช่นการกระโดดเชือกการ โยนลูกบอล2มือนะครับการโยนลูกบอลมือเดียว นะครับโยนสลับมือไปมานะครับนี่คือ รูปแบบของการออกกำลังกาย นะครับ ในข้อต่อไปก็คือนะครับประโยชน์ของการออกกำลังกาย นะครับก็คือ ทำให้เคลื่อนไหว ทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว นะครับต่อไปร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตสมวัย นะครับเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และสุดท้ายคือ ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอารมณ์แจ่มใสนะครับนี่คือ หลักในการออกกำลังกาย นะครับ ครับสวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ครูจะมาสาธิต การออกกำลังกายนะครับโดยวัดความ อดทนของกล้ามเนื้อท้องนะครับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อท้องของเราด้วยนะครับ โดยกิจกรรมนี้ครูจะให้เรา ทำส่งนะครับโดยการอัดคลิปวิดีโอ ใช้ระยะเวลาในการทำปฏิบัติกิจกรรมนี้10 วินาทีนะครับ เรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยการนะครับนั่งเหยียดขาตรงไปนะครับ ศอกใช้ศอกเป็นตัวค้ำกับพื้นนะครับ มือจับที่ก้นไว้นะครับแล้วเอนตัวไปข้างหลังยกขาขึ้นสองข้าง ครับ เริ่มนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ แค่นี้เราก็จะได้กล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรงขึ้นนะครับปฏิบัติทุกวัน ไขมันก็จะหายไปนะครับและอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมทำส่งครูด้วยนะครับ10 วินาที ครับ จากการสาธิตแล้ว น่าจะพอทำกันได้นะครับ พยายามทำบ่อยๆซ้ำๆคลิปไหนครั้งไหนที่ทำได้เวลาน้อย จำนวนนับน้อยก็พักก่อนนะครับทำให้ได้เวลาที่มากที่สุด นะให้ได้10 วินาทีขึ้นไปในเมื่อตั้งแต่ยกขาขึ้นนะครับนับ ถึง10 วินาทีนะครับ ไม่ใช่นับ1ถึง10นะครับ นาฬิกาจับเวลามีนะครับทำให้มันดีที่สุดนะครับเพื่อคะแนนที่ดีที่สุด เพื่อผลสัมฤทธิ์ของการเรียนนะครับ พยายามตั้งใจทำ นะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะครับ